เนื้อหาในนิยายที่ Anime ตัดไปนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเมฆในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ Anime ผู้กล้าโล่ซีซั่นสองมันตัดไปครับ จริงๆผมเคยทำไปแล้วนะครับ แต่ตัวนั้นไม่ละเอียดมาก แต่ตัวนี้คือเป็นตัวที่ละเอียดยิบเลยว่าซีซั่นสองมันตัดอะไรทิ้งไปบ้าง หรือไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดถึงภาคเรคิก่อนนะครับ เพราะส่วนนี้คือมันตัดทิ้งแบบแทบจะตัดทิ้งไปทั้งเล่มเลย หัวข้อแรกนะครับ นั่นก็คือการประชุมของผู้กล้าเพื่อแลกเปลี่ยนวิธีเสริมความแข็งแกร่ง ตัวนี้นะครับใน Anime ก็พูดถึงมานะครับแล้วเล็กน้อยแต่มันไม่พูดถึงมากคือตีกันก่อน แต่ในส่วนของนิยายครับมันจะพูดถึงว่าเนี่ยนะผู้กล้าทุกคนมารวมตัวกันแล้วแลกเปลี่ยนวิธีเสริมความแข็งแกร่งของแต่ละคน เช่นเรนนั้นต้องหาอาวุธ rare ๆแล้วฝึกฝนกับอาวุธ rare ๆแล้วจะเก่งขึ้นโมโตโยสุนั้นฝึกฝนหอกแต่ละชิ้นนั้นให้เชี่ยวชาญและชำนาญของอิซึกินั้นคือต้องหา item drop แบบ rare ๆมาใส่อาวุธถึงจะโหด ส่วนของนาฟินั้นเปลี่ยนความรู้สึกและอารมณ์ให้กลายเป็นพลัง เช่นของนาฟิก็คือเชื่อมั่นในตัวพวกพ้องนั่นคือความรู้สึกที่ตัวเองมี มันก็ทำให้นาฟิแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ใช้ความโกรธใช้ความเกลียดนั้นเป็นพลังด้วยเช่นกัน ที่จริงมันเป็นการพูดคุยที่ดุเดือดมากเลยนะครับ แบบเดือดเดือดสัสๆเดือดแบบแค่มันคุยกันมันด่ากันก็ยังมันกว่ามันตีกันในภาคสองแล้วอะคิดเอาแล้วกัน อย่างที่สองการกล่าวถึงอาวุธเจ็ดดารา อาวุธเจ็ดดารานั่นก็คืออาวุธสืบเชื้อสายในโลกของนาฟุยนั่นแหละ ใน Anime ซีซั่นสองนี้ไม่มีการพูดถึงเลยแม้แต่น้อย ไปโฟกัสกับอาวุธสืบเชื้อสายของฝั่งโลกก๊าซมากกว่า อาวุธสืบเชื้อสายในโลกของนาฟุยนั้นก็จะมีค้อน ขวาน แส้เกาะแขนคาถาอาวุธขว้าง แส้และก็รถลาก นี่คืออาวุธสืบเชื้อสายทั้ง แปด ชิ้นในโลกของนาฟุยนะครับ ถ้าใครอยากให้เจาะลึกก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้ อย่างที่สามเหตุผลที่ลีเซียถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ของอิซึกิ ในส่วนของลีเซียก็มีพูดถึงแค่นิดเดียวจริงๆครับ มาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ทิ้งประเด็นนี้ไป ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับทำให้เราไม่รู้สึกรำคาญลีเซียเท่าไหร่ เหมือนในภาคสอง ที่เราเห็นนั้นรำคาญมันเหลือเกิน ในเหตุการณ์นี้ครับเราจะเห็นนาฟูมิของขึ้นมากๆ เพราะว่าลีเซียนั้นถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนขโมยของอิซึกิแล้วทำให้ของอิซึกิพัง นาฟูมิรู้สึกไม่พอใจมากจนแบบไปเคลียร์อิซึกิเลยว่ามึงได้ลีเซียออกได้ไง เพราะนาฟูมิเข้าใจคนที่ถูกใส่ร้ายดีว่ามันเป็นยังไง ในช็อตนี้ฮะเราก็จะได้เห็นนาฟูมิไปสั่งสอนอิซึกิด้วย แล้วก็สั่งสอนไอ้ลูกทีมของอิซึกิด้วย เช่นไอ้ชุดเกราะที่มันปักเจียวๆโดนนาฟูมิจับทุ่มแล้วก็หักแขน แต่เหมือนว่าการหักแขนของนาฟูมิก็เหมือนว่าจะเจ็บตัวด้วย เพราะว่าเหมือนเกิดการต่อต้านโลกของนาฟิไม่ยอมให้นาฟิหักแขนใครได้ด้วย แต่จริงนาฟิทำได้นะครับ ในช็อตที่นาฟิไปสั่งสอนอิซึกินั้นก็จะเป็นการที่นาฟินั้นเดินเข้าไปหาอิซึกิ แล้วอิซึกิยิงธนูใส่นาฟูมิ นาฟูมิก็เอามือรับแล้วก็บีบธนูทิ้ง อิซึกิยิง skill ทุกอย่างใส่นาฟูมิไม่เป็นอะไร อิซึกิหน้าซีดเผือกเลยว่า แล้วยังพูดว่านาฟูมิเกมโกง ดีเซียก็ได้เข้ามาขอร้องให้นาฟูมิหยุดแล้วก็แยกย้ายกันไป หลังจากนั้นดีเซียก็คิดจะฆ่าตัวตายนาฟิเลยดึงดีเซียมาดีเซียกูจะฝึกมึงเองมึงจะต้องแข็งแกร่งจนทำให้พวกนั้นอ่ะเสียใจที่ทิ้งเธอไปแล้วดีเซียก็เข้ามาเป็นคนในปาร์ตี้ของนาฟิแล้วก็ฝึกฝนอย่างที่สี่การฝึกวิชาแปลคุณลักษณะไร้คู่เปรียบบอกได้เลยว่านี่คือเนื้อหาโคตรจะสำคัญแต่แม่งพูดถึงแค่นิดเดียวในภาคสองวิชาแปลคุณลักษณะไร้คู่เปรียบนี่คือแทบจะเป็นวิชาหลักที่คนในเรื่องใช้เพื่อต่อสู้เลยแต่แม่งพูดแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆในซีซั่นสองเห็นแค่คุณยายมาฟ้อนมาลำให้เราดูแค่แป๊บเดียวเองบอกได้ว่านี่คือวิชาที่โคตรโหดโหดมากๆทุกคนต้องได้ฝึกแม้แต่นาฟุมิที่ใช้โล่ก็ต้องได้ฝึกฝึกเพื่อรับการโจมตีเพื่อลดการโจมตีจากพวกที่มี skill เจาะเกราะแบบกราดแบบลาร์กจะเห็นว่าตอนภาคเหนือนาฟุมิบอกอีกแล้วว่ากราดกับลาร์กอ่ะมันมี skill เจาะเกราะทำให้ นาฟุมิแพ้ทางสุดๆอย่างที่ห้าการดวลกันระหว่างเอแคลร์และเรนมันก็น่าเสียดายนะที่เราไม่ได้เห็นเรนโดนตบอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากการฝึกฝนหลังจากที่พวกผู้กล้าทั้งหลายเข้ามาฝึกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพวกกูต้องฝึกด้วยโอ้ไปเก็บเลเวลเพิ่มเลเวลอ่ะมันจะมีประโยชน์กว่าไหมเอเคก็เข้ามาคุยคุยไม่รู้เรื่องเลยต้องได้ดวลกันด้วยความที่พวก ทั้งสามโนมันหยิ่งมันหยิ่งในฐานะผู้กล้าเลยมั่นใจว่ากูเก่งที่สุดแล้วไม่มีใครเก่งกว่ากูทำให้เอแคลเลยต้องดวลกับเรนเพราะเป็นคนใช้ดาบเหมือนกันดวลกันไปอ่ะกฎมีคือว่าถ้าใครใช้ skill ต่อสู้อ่ะคนนั้นแพ้เรนก็ดวลกับแคลไปจนจนแคลไล่ต้อนไล่ต้อนเรนได้เรนมันเลยเฮ้ยแพ้แบบนี้เสียหน้าแม่งใช้ skill แม่งเลยแล้วยังมีหน้ามาพูดว่าเธอควรจะดีใจที่ทำให้ผู้กล้าใช้ skill ได้แคลเอแคลหัวเสียมากไอเรนไอผู้กล้าจอมปลอมใช้ skill skill ได้ไงเนี่ยกากจริงเลยอันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ อย่างที่หกการต่อต้านของเหล่าผู้กล้า นี่ก็สืบเนื่องมาจากการฝึกวิชาเหมือนกัน หลังจากที่ฝึกไปได้สักพักเริ่มหายเริ่มขาดเริ่มไม่มาแล้วคราวนี้พวกโนทั้งสามกับปาร์ตี้ของมันก็เริ่มแบบเฮ้ยกูอยากออกจากประเทศนี้แล้วว่ะราชินีเลยยื่นคำขาดไปเลยว่าถ้าหากพวกคุณคิดจะออกจากประเทศนี้นะฉันจะไม่ให้กิลด์นักผจญภัยให้ quest พวกคุณและถ้าหากปาร์ตี้ของพวกคุณน่ะหนีไปกับคุณพวกคุณด้วยอ่ะเพราะว่ากลัวพ่อแม่พี่น้องของเขาจะต้องได้รับโทษข้อหากบฏแล้วพวกคุณก็จะออกจากพรมแดนของมิโรมะไม่ได้เหมือนกันแล้วคุณก็จะถูกส่งตัวกลับมาที่นี่พวกสามหน่อได้ยินไม่พอใจเฮ้ยหันอาวุธใส่องค์ราชนีเลยคราวนี้เธอคิดจะทำอะไรเธอคิดจะขังพวกฉันไว้เหรอเธอคิดจะขัดขวางเส้นทางการเป็นผู้กล้าที่แท้จริงจากพวกเรากันเหรอได้หันอาวุธใส่องค์ราชนีเลยคราวนี้นะฟูมิก็หมดความอดทนเลยคราวนี้กูจะไม่ทนกับพวกมึงแล้วไอ้แก๊งสามชาติสามหน่อทั้งหลายกูจะไม่ทนกับพวกมึงแล้ว คราวนี้นาฟูมิเนี่ยด่ากราดไปเลย ด่ากราดแบบสิ่งที่นาฟูมิอัดอั้นมานานคือด่ากราดไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะขอไล่ไปทีละคนเลยมันจะมีบทบรรยายในนิยายเอาไว้ว่าเรนแกน่ะเอาแต่พอใจกับการลุยเดี่ยวไม่เคยคิดถึงการทำงานแบบประสานกับพวกพ้องเลยสักนิดเป็นแบบนั้นไปสักวันหนึ่งอ่ะได้มีคนตายแน่ๆเท่าที่เห็นหลังจากแนะนำพวกให้รู้จักกันนะได้ดูวิธีการต่อสู้มาหลายวันแล้วเนี่ยความกังวลในใจนั้นผุดขึ้นมาเข้าใจง่ายๆก็คือ หลังจากนี้นะถ้ามึงไม่ประสานงานกับเพื่อนนะเพื่อนมึงตายหมู่แน่คนต่อมาก็โมโตยาสุ โมโตยาสุแกแค่อยากจะสร้างฮาเร็มในดินแดนต่างโลกสิท่าแต่สำนึกไว้เลยนะหากวันใดวันหนึ่งอ่ะต้องสู้กับศัตรูที่มีระดับที่สูงกว่านะแล้วแพ้ยับเมื่อนั้นฮาเร็มของแกจะหายวับไปกับตา แกเข้าใจไหมกับไอ้คนที่เอาแต่ตามก้นผู้หญิงน่ะพูดแบบนี้คงจะสำนึกบ้างแล้วนะคนสุดท้ายอิซึกิคนนี้นี่นะมีจัดหนักเลยจัดเต็มเลยอิซึกิ แกน่ะเอาแต่ยัดเยียดความพอใจของตัวเองให้กับคนอื่นๆแล้วหมางเมินน้ำใจที่เขามอบให้มันคือความยุติธรรมของแกสินะ แม้ความเที่ยงธรรมที่แกกำหนดนะจะไร้ซึ่งพลังแต่แต่พลังที่ไร้ซึ่งความเที่ยงธรรม มันก็เป็นแค่ความปากเถื่อนเท่านั้นแหละถ้าฉลาดลองมองสิ่งที่ตัวเองคิดบ้างว่ามันเป็นความเที่ยงธรรมจากมุมมองของคนนอกบ้างเถอะแล้วแกหัดสำนึกเอาไว้บ้างนะว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ต่างอะไรจากโมโตยาสุเลยบอกเลยว่าถ้าประโยคนี้ได้ดู Anime ทุกคนต้องคิดแน่ๆว่า มันไม่มีทางญาติดีกันแน่นอน คำแต่ละคำที่นาฟุมิพูดมานี้เอามีดมาแทงเลยน่าจะเจ็บน้อยกว่าเจ็ดการสร้างน้ำยาพลังชีวิตน้ำยานี่ครับเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของนาฟุมิเหมือนกันที่เอาไว้ไปต่อยอดสร้างน้ำยาอีกหลายชนิดในเรื่องเลยคือนาฟุมิเป็นพวกสาย craft นะทุกคนก็น่าจะรู้ดีเป็นสายปรุงยาน้ำยาพลังชีวิตนี่คือการเอาน้ำยาเยียวยาวิญญาณกับน้ำยาพลังเวทมารวมกันแล้วกลายเป็นน้ำยาพลังชีวิตจะเพิ่มความสามารถในการเพิ่มศักยภาพในร่างกายแบบเหมือนนาฟุมิว่ายเลสสวายออร่าอันนี้คือเป็นในรูปแบบขวดใครกินก็ได้และมันช่วยให้การฝึกปราณน่ะง่ายขึ้นเพราะการฝึกปราณนี่ไม่ใช่ว่าฝึกง่ายๆขนาดดีเซียดีเซียถือได้ว่าเป็นคนที่คุณยายผมลืมพูดไปว่าคนที่ฝึกปราณนั่นก็คือคุณยายเอลลัสตาจัดได้ว่าแกเป็นคนระดับตำนานเลยคุณยายเอลลัสตาก็คุณยายที่นาฟุมิช่วยในตอนหลังจากสู้กับมังกรซอมบี้คุณยายคนนั้นแหละคือแกโหดมากแกสามารถตบผู้กล้าทุกคนได้แบบสบายๆเลยเก่งเกินแถมเลเวลแกก็เกือบจะตันแล้วด้วยไอ้น้ำยาเยียวยาวิญญาณมันจะเป็นน้ำยาที่ทำให้ผู้ใช้เข้าสู่สถานะการใช้ปราณแบบชั่วคราวพอใช้น้ำยาปุ๊บแล้วนาฟิก็ไล่เซอร์ไวโอล่าเข้าไปเพิ่มด้วยทำให้อะทำให้เราสามารถจับเคล็ดการใช้ปราณได้ไวขึ้นเช่นตัวของดีเซียเองคือเข้าถึงเคล็ดลับได้ไวแถมพอใช้ปุ๊บดีเซียสามารถโจมตีนาฟูมิเข้าคิดอะไรกันว่าขนาดไอ้สเปคต่ำๆแบบดีเซียสามารถโจมตีนาฟูมิเข้าอย่างที่แปด การเผชิญหน้ากับเลคิใน Anime นะครับกลุ่มของนาฟูมิจะสู้กับเลคิทั้งหมดแค่สองรอบแต่ทางนิยายจะสู้ทั้งหมดสามรอบเลยดูในเมะนะการสู้กับเลคินี่รู้สึกว่าในเมะนี้มันจะสู้สบายมากแต่ถ้าเป็นในนิยายคือหนังชีวิตดีๆนี่เองนาฟูมิจะตายแล้วจะตายอีกจะตายแล้วจะตายอีกโอ้โหหนังชีวิตสุดๆอะบอกเลยตอนที่นาฟูมิสู้อะ รอบแรกในการสู้นั่นคือจะมีรัตเลียฟิโลดีเซียเอแคลร์คุณยายนาฟูมิกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้าไปสู้กับเลคิในเฟสแรกนี้สู้จะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่เพราะไอ้เลคิอ่ะมันยังไม่ ได้เติมพลังเยอะเท่าไหร่ หลังจากจัดการเลคิในเฟสแรกได้แล้ว ก็จะขึ้นไปสำรวจในหลังของเลคิ แล้วก็เห็นศิลาจารึกอะไรตามที่ Anime พูด คราวนี้มาเฟสที่สอง ในเฟสที่สองนี่จะเหมือนใน Anime เลย คือมีกลุ่มกองกำลังต่างๆมาช่วยรบด้วย ในเฟสที่สองนี่เป็นเฟสที่สู้ชีวิตสุดๆแล้ว ทั้งกลุ่มนาฟูมิ ทั้งกลุ่มราชนี ทั้งพวกกองกำลังพันธมิตร โอ้ยแบบโคตรสู้ชีวิตอะบอกเลย วางแผนก็ต้องวางแผนในรถม้า วางแผนในรถม้าไม่พอ ยังต้องหลบกระสุนที่เลคิยิงมาใส่ คือแบบสู้ชีวิตจัดๆในเฟสที่สองอะแล้วคราวนี้ก็ต้องขนแก๊งปาร์ตี้เดิมไปตัดหัวเลคิเหมือนเดิมคนเนี้ย ไปสู้สู้สู้จนตัดหัวเลคิได้ กลุ่มกองกำลังกำลังดีใจเลยกำลังดีใจ เลคิหัวงอกมาใหม่พ่นลำแสงอัดหน้านาฟูมิ นาฟูมิตั้งรับเกือบไม่ทัน นาฟูมิบอกโอ้โหเฮียอยู่ดีแม่งพ่นมาใส่เกือบตาย นาฟูมิแบบร่างไหม้อะตัวไหม้อะถ้าไม่มีฮิวจากกองกำลังพันธมิตรนี่โอ้โหนาฟูมิแย่แน่นอน แล้วเราก็จะรู้ถึงความสำคัญของการอ่ะเสริมความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของอาวุธแต่ละชนิดด้วย ว่าถ้านาฟูมิไม่เอาวิธีของไอ้พวกซีนอมาเสริมแกร่งให้ตัวเองอ่ะป่านนี้นาฟูมิตุยไปแล้วอ่ะคือแบบรับการโจมตีของเลคิขนาดนั้นได้นี่ถือว่าแบบปาฏิหาริย์มากแล้วตัวของนาฟูมิอ่ะ นาฟูมิพูดเองเลยว่าโอ้โหถ้าถ้าไม่เสริมแกร่งมานะตายหาแน่นอน หลังจากนั้นนาฟูมิก็หนีแบบถอยทัพสู้ไม่ไหวแล้วไปวางแผนกันใหม่ก่อน คือถอยกับทุรักทุเลอ่ะบอกเลยทุรักทุเลเลยแหละพอมาถึงเฟสที่สามไอ้ฟิโทเรียก็ติดต่อฟิโลมาว่าเนี่ยกำลังจะไปช่วยนะ ให้นาฟูมิไปช่วยยื้อเวลากับเลคิไว้ก่อน บอกเลยว่าเฟสที่สามนี่คือแบบหนังชีวิตของแท้เลย นาฟูมิต้องไปดวลความถึกกับเลคิ นาฟูมิออสฟิโลเข้าไปเผชิญหน้ากับเลคิแค่สามคน คือนาฟูมิต้องยื้อเวลาให้ฟิโทเรียมา แล้วเราจะเห็นได้ว่านาฟูมิแม่งแรงโคตรเยอะอะเยอะขนาดที่สามารถจับขาเลคิแล้วไม่ให้ขาเลคิมันขยับได้อะคิดเอาว่าแรงนาฟูมิมันเยอะขนาดไหน แล้วในเฟสที่สามนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมนาฟูมิถึงเสียใจกับการตายของออสที่สุดเลย คือแบบในเฟสนี้นะ คือนาฟูมิกับออสนะจะอยู่คู่กันเลย คือแบบต่อสู้ร่วมกันเลยแบบนาฟูมิแรงไม่พอออสก็ buff ให้แบบอยู่เคียงข้างกันนะประเด็นแบบโอ้โหแบบเคียงคู่กันเลยอ่ะแบบไม่ห่างกันเลยแบบสนับสนุนกันซึ่งกันและกัน แล้วเราจะเข้าใจสุดๆเลยว่าทำไมนาฟูมิถึงแค้นนักแค้นเลยคนที่ทำให้ออสตายนัก ในระหว่างที่ยื้อเวลารอฟิโทเรียมานี่คือนาฟูมิจะตายหลายรอบมากเลยนะแบบโอ้ยโดนเป่าหลายรอบแล้วจะตายให้ได้อะจนกระทั่งฟิโทเรียมาจะถอยกลับเก้าฉากสู้ของฟิโทเรีย การปรากฏตัวของฟิโทเรียนั้นคือฟิโทเรียไม่ได้มาตัวเล็กเหมือนใน Anime นะฟิโทเรียปรากฏตัวขึ้นมาไซส์พอๆกับเลคิเลย คือตัวใหญ่เกือบเท่าเลคิเลยแต่ไม่พอฟิโทเรียยังมาพร้อมกับรถลากที่สามารถแปลงร่างเป็นรถศึกได้ ใน Anime เราเห็นแค่ฟิโทเรียมาบินโฉบหลบกระสุน แต่ถ้าในเมไอในมังงะกับในนิยายคือแบบฟิโทเรียจะมาพร้อมกับรถศึกเป็นรถลากของนางแหละ นางเป็นพอก็ได้นางเป็นผู้ใช้อาวุธศึกเชื้อสายรถลาก รถลากที่สามารถแปลงเป็นรถศึกเป็นรถอะไรก็ได้ คือแบบมันไคจูสู้กันน่ะฝีมือของฟิโทเรียที่ก็ยังพอจะสูสีกับเลคิอยู่นะ แต่ฆ่าเลคิไม่ได้ คือแบบปั่น ขัดจังหวะรอให้กลุ่มนาฟุมิวางแผนเพื่อที่จะเข้าไปในตัวของเรคิ สิบ การเข้าไปในตัวของเรคิในส่วนนี้นะครับถ้าไปถ้าเป็นในเมะคือแบบตัดหัวเรคิรอบสองได้แล้วก็ค่อยเข้าไปในตัวของเรคิไปสำรวจแต่นี่คือพากันแบบบินเข้าไปเลยใช้ใช้เรือเหาะอะไรเข้าไปในตัวเรคิเลยแล้วกลุ่มที่เข้าไปก็จะมีองค์ราชนีกองกำลังนักเวทที่จะใช้เวทผนึกไอทหารเงาขององค์ราชนีอัตเลียฟิโลลีเซียเอแคลร์คุณยายคือแก๊งนี้จะเป็นแก๊งที่เข้าไปเลยเข้าไปข้างในนั่นเลยแล้วพวกที่เข้าไปนี้ไม่ใช่ว่าเป็นพวกไก่กาเข้าไปนะ ช่วยนาฟุมิได้เยอะมากเลยกลุ่มพวกนี้ แล้วกลุ่มทหารขององค์ราชนีเนี่ยมีบทจนไปถึงห้องแกนกลางเลยจนไปถึงหน้าห้องแกนกลางแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกลุ่มนาฟุมิไปจัดการในคราวนี้กลุ่มที่เข้าไปสู้ในห้องแกนกลางก็จะมีรัตเทียฟิโลลีเซียเอแคลร์คุณยายคือกลุ่มเดิมเลยส่วนกลุ่มของลาร์กนั้นมีบทแค่ต่อสู้ข้างในตัวแกนกลาง มีบทแค่สู้กับเคียวอย่างเดียวเลยแล้วเคียวแม่งอย่าง โอ พี อ่ะคือแบบรุมกันตั้งเก้าคนกว่าจะเอาเคียวลง สิบเอ็ด การจากลาของออส ในมิมันทำแบบไม่กินใจเลยผมเลยอยากเอาบทบรรยายในนิยายมาให้ฟังกันครับว่าเป็นยังไงขอบคุณนะคะทั้งที่ถูกคนทั้งโลกด่าทอเกลียดชังเคียดแค้นและปรารถนาที่จะให้ตายแท้ๆแต่กลับมีคนที่ยังเสียใจในการตายของฉันเพียงเท่านี้ฉันก็รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะที่ฉันไม่ควรจะพึงพอใจกับเรื่องนี้แท้ๆออสน้ำตาไหลออกมาเพราะฉะนั้นฉันจึงคิดว่าได้รับสิ่งตอบแทนมาเท่าที่ต้องการแล้วค่ะทั้งที่ตัวของฉันนั้นเป็นพวกนอกรีตและโหดร้ายที่ก่อให้เกิดการสังเวยชีวิตมากมายแต่กลับมีคนที่หลั่งน้ำตาให้ดิฉันหากว่ามีครั้งต่อไปแล้วก็ฉันก็อยากจะอยู่ร่วมกับทุกท่านนะคะหลังจากนั้นออสก็เลือนหายไปนาโอฟุมิประคองออสจนถึงวินาทีสุดท้ายจนออสนั้นจากไปในอ้อมแขนของเขา คือทุกคนอยู่ในที่นั้นตลอดจนกว่าออสนะจะเลือนหายไปบอกได้เลยว่านาฟุมิโคตรรักออสเลยอ่ะนี่คือในส่วนของภาคเรคินะครับทั้งตัวที่มันตัดทิ้งตัวที่ไม่กล่าวถึงหรือไปยัดใส่ส่วนอื่นบ้างก็ประมาณเนี้ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ